สวัสดีเพื่อนๆพบกับผม Pitojung นะวันนี้ผมจะมาถอนกำไรเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมได้ทำกำไรต่อวันไว้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นั่นเองโอเคครับสำหรับตัวนี้นะครับผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะแต่มีคลิปการถอนแล้วก็หลักฐานการถอนให้เพื่อนดูว่าเป็นไงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด บาทย้ำว่ากำไรดีมากนะครับและช่วงนี้ราคาบิทคอยน์อยู่ในช่วงขาขึ้นนั่นเองกำไรก็ไม่แปลกครับกำไรก็ต้องเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วนะครับคัดลอกยอดตรงนี้นะครับไปวางในช่องตรง withdraw หรือช่องจำนวนใส่ บี ที ซี นั่นเองแล้วกดที่ withdraw ได้เลยมันจะมีข้อความมาที่ Gmail ของเรารอรับได้เลยนะเมื่อเรารอรับเสร็จแล้วเนี่ยจะมีหลักฐานการถอนที่เราได้ถอนไปมันเข้ามาใน Gmail ของเรานะประมาณนี้เลยนะครับที่ผมได้ถอนไปสำหรับการทำเงินครั้งที่หนึ่งสำหรับตัวนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับผมก็ได้ทำการสอนในคอร์สนะเพื่อนแล้วก็ทำกำไรไปมากมายเลยทีเดียวสำหรับการทำเงินกับ บิทคอยน์ หรือตลาดของคริปโตเคอเรนซีนะครับสำหรับอีกตัวหนึ่งนะที่ผมได้ถอนออกไปประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นั่นเองนะถ้าตีเป็นเงินไทยก็เยอะมากพอสมควรนะผมก็ได้รับหลักฐานการถอนมานะครับย้ำว่าประมาณ สี่พัน กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับก็มากพอสมควรนะต่อวันถ้าเพื่อนอยากจะรู้มากกว่านี้นะครับก็ทักมาปรึกษาได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายปล่อยให้เงินออนไลน์ทำกำไรให้กับคุณสวัสดีครับ